สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ สรุปตารางคะแนนล่าสุดวอลเลย์บอลหญิง ศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก หลังผ่าน สี่ นัด โดยเช็คสถานการณ์ของทัพตบลูกยางสาวไทยได้ที่นี่ ตารางคะแนนล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกจัดขึ้นที่เมืองหนิงโปประเทศจีน เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่น และเมืองลอดประเทศโปแลนด์ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายน หกหก สำหรับครั้งนี้มีชาติเข้าร่วมการแข่งขัน ยี่สิบสี่ ชาติประกอบด้วย ตุรกี สหรัฐอเมริกา เซอร์เบีย บราซิล อิตาลี โปแลนด์ ญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ โดมินิกัน แคนาดา เยอรมัน ไทย บัลแกเรีย โปรตุริโก เบลเยียม เช็ก โคลัมเบีย เม็กซิโก อาร์เจนตินา เกาหลีใต้ ยูเครน สโลวีเนีย และเปรู โดยโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกแบ่งเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มละ แปด ทีม แต่ละกลุ่มแข่งขันแบบพบกันหมด เพื่อคัดเอาแค่ทีมอันดับ หนึ่งถึงสอง ที่มีผลงานดีที่สุดเท่านั้น ที่จะได้ตั๋วเข้าไปเล่นในโอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายที่ประเทศฝรั่งเศสระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม หกเจ็ด สำหรับผลงานการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก และเช็คสถานการณ์อันดับตารางคะแนนล่าสุดโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิง เช็คได้ที่นี่ กลุ่ม เอ จ่าฝูงเซอร์เบีย ลงแข่ง สี่ ชนะ สี่ มี สิบสอง คะแนน อันดับ สอง เนเธอร์แลนด์ ลงแข่ง สี่ ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี สิบ คะแนน อันดับ สาม จีน ลงแข่ง สี่ ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี สิบ คะแนน อันดับ สี่ โดมินิกัน ลงแข่ง สาม ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง อันดับ สี่ โดมินิกัน ลงแข่ง สี่ ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี เก้า คะแนน อันดับ ห้า แคนาดา ลงแข่ง สี่ ชนะ สอง แพ้ สอง มี ห้า คะแนน อันดับ หก เช็ก ลงแข่ง สี่ ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม มี สอง คะแนน อันดับ เจ็ด เม็กซิโก ลงแข่ง สี่ แพ้ สี่ ยังไม่มีคะแนน และอันดับ แปด ยูเครน ลงแข่ง สี่ แพ้ สี่ ยังไม่มีคะแนน กลุ่ม บี จ่าฝูงญี่ปุ่น ลงแข่ง สี่ ชนะ สี่ มี สิบสอง คะแนน อันดับ สอง ตุรกี ลงแข่ง สี่ ชนะ สี่ มี สิบสอง คะแนน อันดับ สาม บราซิล ลงแข่ง สี่ ชนะ สี่ มี สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สี่ เบลเยียม ลงแข่ง สี่ ชนะ สอง แพ้ สอง มี หก คะแนน อันดับ ห้า อาร์เจนตินา ลงแข่ง สี่ แพ้ หนึ่ง ลงแข่ง สี่ ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม มี สาม คะแนน อันดับ หก โปรโตริโก ลงแข่ง สี่ ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม มี สาม คะแนน อันดับ หก โปอร์โตริโก ลงแข่ง สี่ ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม มี สาม คะแนน อันดับ เจ็ด บัลแกเรีย ลงแข่ง สี่ แพ้ สี่ มี หนึ่ง คะแนน และอันดับ แปด เปรู ลงแข่ง สี่ แพ้ สี่ ยังไม่มีคะแนน กลุ่ม ซี จ่าฝูง อิตาลี ลงแข่ง สี่ ชนะ สี่ มี สิบสอง คะแนน อันดับ สอง สหรัฐอเมริกา ลงแข่ง สี่ ชนะ สี่ มี สิบสอง คะแนน อันดับ สาม เยอรมนี ลงแข่ง สี่ ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี สิบ คะแนน อันดับ สี่ โปแลนด์ ลงแข่ง สี่ ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี สิบ คะแนน อันดับ ห้า ไทย ลงแข่ง สี่ ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม มี สาม คะแนน อันดับ หก เกาหลีใต้ ลงแข่ง สี่ แพ้ สี่ มี หนึ่ง คะแนน อันดับ เจ็ด สโลวีเนีย ลงแข่ง สี่ แพ้ สี่ มี หนึ่ง คะแนน และอันดับ แปด โคลัมเบีย ลงแข่ง สี่ แพ้ สี่ ยังไม่มีคะแนน สำหรับวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก พักทำการแข่งขัน หนึ่ง วัน และจะกลับมาทำการแข่งขันต่อในนัดที่ ห้า ของการแข่งขันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกหก ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ